เปิดประตูสู่กกต
เปิดประตูสู่ กกต.
เปิดประตูสู่ กกต เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ช่วงบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงค่ะกับเรื่องราวต่างๆของกกต.นะคะรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆที่ทางกกต.ได้ทำค่ะและอย่างวันนี้เราได้มีโอกาสเคยคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการประกวดคลิปประชาสัมพันธ์ในหัวข้อเปิดสวิตช์พลเมืองรุ่นใหม่ใส่ใจพัฒนาประชาธิปไตยของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะก็ปรากฏว่าประกวดไปเรียบร้อยแล้วได้รับรางวัลกันเรียบร้อยแล้ววันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกับผู้ที่ประสบความสำเร็จได้รับรางวัลกันทั้งในส่วนของระดับประถมศึกษาและก็ในระดับมัธยมศึกษานะคะก็ต้องบอกเลยว่าคลิปประชาสัมพันธ์อันนี้เนี่ยมุ่งเน้นเนื้อหาในเรื่องของการเสริมสร้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะความเป็นพลเมืองค่านิยมประชาธิปไตยแล้วก็การมีส่วนร่วมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันค่ะเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการในการที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจและก็กระบวนการมีส่วนร่วมให้กับเยาวชนในสถานศึกษานะคะการดำเนินกิจกรรมก็จะเป็นการนำกระบวนการพวก Active Learning เข้ามาเป็นการเสริมสร้างนะคะในเรื่องของการเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนซึ่งในในการจัดกิจกรรมอันนี้ค่ะก็จะมีผู้ที่เข้ารอบสุดท้ายมาสามสิบสองแห่งแล้วก็มีรางวัลพร้อมโล่รางวัลและก็เกียรติบัตรระดับประถมศึกษา สี่ รางวัล ระดับมัธยมศึกษา สี่ รางวัล รวมทั้งสิ้น แปด รางวัลนะคะ แต่วันนี้เราคงได้คุยกับกลุ่มของผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากในส่วนของมัธยมศึกษา แล้วก็ในส่วนของประถมศึกษาค่ะ และในช่วงนี้เนี่ยได้อยู่กับโรงเรียนนะคะที่ชนะเลิศระดับประถมศึกษาค่ะ ซึ่งโรงเรียนที่ชนะเลิศคือโรงเรียนบ้านโนนข่าโนนยางจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ผลงานที่เขาชนะเลิศชื่อว่าประชาธิปไตยที่ใจ วันนี้ได้รับเกียรตินะคะ พูดคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนข่าโนนยาง และท่านยังเป็นครูที่ปรึกษาด้วย ก็คือคุณเสรีภาพอมตะพงษ์พันธ์อยู่กับเรานะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอแสดงความยินดีกับทางโรงเรียนบ้านโนนข่าโนนยาง จังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะคะ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับประถมศึกษาในการประกวดคลิปประชาสัมพันธ์ หัวข้อเปิดสวิตช์พลเมืองรุ่นใหม่ใส่ใจประชาธิปไตยในครั้งนี้นะคะ อยากให้ท่านพูดถึงความรู้สึกก่อนในเบื้องต้นค่ะ กับการส่งมาแล้วชนะเลิศการประกวดตรงนี้เป็นยังไงคะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่นักเรียนสามารถที่จะทำตามที่ตนเองตั้งใจไว้ได้เป็นอย่างดีครับ
อืมค่ะ เนื่องจากว่าเป็นระดับประถมศึกษาอาจจะต้องมีการพึ่งพาคุณครูในการที่จะแนะนำกันพอสมควรเนาะ ก็คงอยากให้เล่าถึงกันสักนิดนึงว่าการประกวดที่โรงเรียนเนี่ยเราได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรนะคะ มาจากเรื่องไหน แล้วเราเราเซตทีมของนักเรียนในการเข้าประกวดยังไงคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยจุดประสงค์หลักที่ทางผู้บริหารนะครับคุยกับคณะครูก็เห็นว่ามันเป็นกิจกรรมที่นักเรียนได้ปฏิบัติด้วยตนเองนะครับซึ่งจะช่วยสร้างให้เด็กเนี่ยมีประสบการณ์โดยตรงเนื่องจากได้ลงมือปฏิบัตินะครับเป็นขั้นตอนการวางแผนตั้งแต่ขั้นตอนการวางแผนเราเลือกว่าเราจะเลือกประเภทเพลงอย่างไรเราร่วมพูดคุยกับนักเรียนทุกคนนะครับเราประชุมแบบแบบตั้งแต่ครูและนักเรียนร่วมกันนะครับเราก็เลยได้แรงบันดาลใจจากสิ่งที่เด็กๆเขาคุ้นชินนะครับว่าในการที่จะเลือกในผลงานที่มีห่วงเวลาจำกัดหรือ เก้าสิบ วินาทีตามเกณฑ์เนี่ยนักเด็กๆเขาก็เลยเลือกเป็นเพลงแรปขึ้นมานะครับ
อ๋อค่ะ แล้วก็ทีมทีมของนักเรียนนี่มีกันกี่คนเหรอคะ
เอ่อเขากำหนดมาสิบคนครับนักเรียนเราก็มีสิบคนแล้วก็มีทีมที่ปรึกษาก็เป็นเพื่อนๆที่เขาเชี่ยวชาญอีก สามสี่ คนนะครับที่เป็นคอยช่วยนะครับเป็นเบื้องหลังครับ
ค่ะ แล้วเอ่ออยู่ในระดับประถม แต่ว่าคนละชั้นปีหรือเปล่าคะ หรือยังไงแบ่งกันยังไงเอ่ย
เอ่อ เอ่อส่วนใหญ่แล้วเด็กเด็กชั้นประถมโรงเรียนเนี่ยจะเป็นเด็กชั้นป หก ครับระดับสูงสุด
อ๋อค่ะ
นะครับเด็ก อายุสิบสองปีนะครับสิบเอ็ดปีเขาก็จะช่วยกันสิบสองปีสิบเอ็ดปีเนี่ยพูดคุยกันนะครับแล้วก็ช่วยเสนอแนะความเห็นมายังครูนะครับ ว่าว่าเขาเขาเห็นว่าตัวนี้น่าจะดีน่าจะเหมาะนะครับ
ค่ะ แต่ละคนมีการแบ่งหน้าที่อะไรกันยังไงเหรอคะ
นักเรียนก็จะแบ่งหน้าที่โดยว่าในแต่ละฉากเนี่ยใครควรที่จะแสดงเป็นอะไรเป็นบทบาทอะไรยังไงนะครับซึ่งซึ่งเขาก็แบ่งกันเองแล้วเขาก็นำมา เล่าให้ครูฟังว่าทำแบบนี้เหมาะไหมดีไหม อะไรทำนองนี้ครับ
อืม ค่ะ และแนวความคิดในการทำคลิปประชาสัมพันธ์อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ อ่า ท่านผอ.เสรีภาพพูดเอาไว้นะคะ ว่ามีการใช้เพลงแรปขึ้นมา เพลงนี้เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเองเหรอคะ หรือมันมีความแตกต่างจากโรงเรียนอื่นๆเหรอคะ โรงเรียนอื่นเขาไม่ได้ใช้เพลงแรปหรือยังไง
เนื้อเพลงเกี่ยวกับประชาธิปไตยที่โรงเรียนเราแต่งขึ้นเนื้อเพลงแหละเราแต่งขึ้นเองทั้งหมดนะครับ เกิดจากเด็กๆบางบางท่อนนะครับแล้วก็คุณครูนำมาปรับบางท่อนนะครับเพื่อให้เกิดความไพเราะและคล้องจองกันมากขึ้นนะครับ ส่วนดนตรีที่มีเนี่ยเราให้เขาจดลิขสิทธิ์นะครับ เพื่อเพื่อที่จะเป็นลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ของโรงเรียนก่อนที่จะนำผลงานไปนำเสนอกับทางผู้จัดคือกกตนะครับ
อืม ค่ะ แล้วมีการวางแผนร่วมกันทำงานตรงนี้ยังไงบ้างคะ
เอ่อก็ด้วยด้วยระยะเวลาที่มีมีพอสมควรนิดหน่อยเราก็ มีผู้เชี่ยวชาญที่เขา เอ่อเคยทำเรื่องเพลงเรื่องอะไรเราก็นำไปให้เขาเขาฟัง นะครับสองสามท่านเขาก็ให้คอมเมนต์มา เราก็นำมาปรับนะครับรวมไปถึงการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอด้วยนะครับ เราก็มีการจ้างผู้เชี่ยวชาญที่เขาที่เขาจะมาช่วยชี้แนะเนื่องจากทางโรงเรียนน่าจะยังไม่มีประสบการณ์มาก นะครับแต่เราก็ ภาคภูมิใจว่าผลงานมันก็เกิดจากเด็กจริงๆนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือช่วยกัน คุณครูก็ คุณครูก็เป็นที่ปรึกษาให้ในหลาย ๆ เรื่องนะคะ เพราะว่าบางอย่างนี่บางทีเราก็จำ จำเป็นที่จะต้องอาศัยผู้ใหญ่ในการที่จะมอง มองภาพในภาพรวมกันสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วกลุ่มเด็ก ๆ ล่ะคะ พอรู้ว่าตัวเองได้รับรางวัลเป็นยังไงกันบ้างคะคุณครูคะ
ในในวันที่เขาประกาศผลเนี่ยพอดีที่โรงเรียน ก็มีการถ่ายทอดสดให้เด็กดูด้วยนะครับ ครับเด็กๆก็ดีใจครับ ดีใจว่าผลงานที่เขา ตั้งใจทำตอนแรกเขาก็ไม่คิดว่ามันจะถึงขั้นนี้นะครับ เพราะเนื่องจากเราก็เพิ่งเคยส่งเป็นครั้งแรกนะครับ แต่ผมก็เห็นว่าเด็กเขาตั้งใจทำสุดฝีมือสุดความสามารถของเขานะครับ ก็รู้สึกภาคภูมิใจแทนว่าสิ่งที่เขาร่วมกันทำทั้งสิบกว่าคนเนี่ย ส่งผล แล้วก็กลายเป็นประสบการณ์ที่จะติดตัวเข้าไปเพื่อที่จะให้เขาไปต่อยอดหรือนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเขาได้นะครับ
ค่ะ แล้วเราก็คงได้ ได้เห็นอะนะคะว่า ความ ความเป็นเด็กเนี่ยทำให้เราบางทีมันมองข้ามไปนะว่า เอ๊ะ เขาจะสนใจไหมกับเรื่องราวของการเมือง พอบอกว่าเป็นคลิปประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเมือง เด็ก ๆ เขารู้สึกยังไงบ้างคะครู
เอ่อเด็กก็จะนึกถึงสิ่งที่ใกล้ตัวเขาก่อนครับ เกิดจากการเลือกตั้งทำนองนี้ว่าเลือกตั้งใกล้ตัวที่สุดก็คงจะเป็นเลือกตั้งหัวหน้าห้องนะครับ แล้วก็เป็นเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ ในคลิปในคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งระดับชั้นเรียนเลือกหัวหน้าห้องนะครับ แล้วก็เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน เลือกตั้งสสนะครับ อ่าก็ขยับจากเล็กไปใหญ่ เราเราใช้ประสบการณ์ที่มันใกล้ตัวเด็กนะครับ เพื่อที่จะทำให้เขา ได้ดึงเอาความรู้แล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดออกมาเป็นมิวสิกวิดีโอได้นะครับ
อืมค่ะแล้วมีโอกาสเราคงจะได้ฟังเสียงของความรู้สึกของเด็กๆกันด้วยนะคะว่าน้องๆรู้สึกกันยังไงเชื่อว่าคุณครูน่าจะเตรียมเอาไว้ให้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของเด็กๆกันค่ะว่าน้องๆกับความรู้สึกของการประกวดคลิปนี้เขารู้สึกกันยังไงไปรับฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกวินจรุศิลป์รู้สึกดีใจมากและประทับใจครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายหนิงพงษ์สายยืน ผมรู้สึกคาดไม่ถึงที่โรงเรียนเราได้ที่หนึ่ง และก็ดีใจมากด้วยที่โรงเรียนเราได้ที่หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรทัย โพธาราม หนูรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะได้ที่หนึ่ง หนูภูมิใจในตัวเองมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอดิศรบุญเรือง ผมรู้สึกดีใจมากที่ได้ที่หนึ่งในรายการนี้ แล้วผมขอบคุณน้องเอ็มกับน้องเอิญที่มาร้องเพลงให้ แล้วขอบคุณสำหรับทุกคนที่มาแสดงครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกสิการบุญเรือง รู้สึกดีใจที่ได้ที่หนึ่งและคุ้มค่าที่ตั้งใจทำ
หนูชื่อเด็กหญิงสัญญาแก้วใจ หนูรู้สึกดีใจมากแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมนัสนันหาจันดา หนูรู้สึกดีใจมากๆ ไม่คิดว่าจะได้ที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐวัฒน์จันทวี เออ ผมรู้สึกเออดีใจมากครับที่โรงเรียนของเราบ้านหนองขาโนนยางได้ชนะการแข่งขันครับ แล้วก็ภาคภูมิใจในทุกๆคนที่พากันมุ่งมั่นที่จะคว้ารางวัลที่หนึ่งให้ได้ครับ
ผมชื่อเด็กชายชินวัฒน์ พุทธวงศ์รู้สึกดีใจมากๆที่ได้รางวัลชนะเลิศครับ ผมชื่อเด็กชายกิติภูมิมนดี ดีใจที่ชนะได้ที่หนึ่งครับขอบคุณครับ
และนั่นก็เป็นเสียงของเด็กๆนะคะที่มีความรู้สึกต่อการได้รับรางวัลนี้แล้วก็การทำงานตรงนี้กับผลงานประชาธิปไตยที่ใจของโรงเรียนบ้านโนนค่ะโนนยางจังหวัดอุบลราชธานีค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะคุณครูที่เป็นที่ปรึกษาที่สำคัญมากๆเลยสำหรับเด็กๆในวันนี้นะคะกับผลงานประชาธิปไตยที่ใจค่ะท่านผอ.เสรีภาพอมตะพงษ์พันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนค่ะโนนยางจังหวัดอุบลราชธานีให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะพักกันสักครู่ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมไม่ว่าใครใครวันนี้ผมจะพูดเรื่องประชาธิปไตยอย่าเพิ่งว่าไม่เหมาะสมแต่ตื่นกันใหญ่ถือเป็นการเปิดสวิตช์ของพลเมืองรุ่นใหม่
ประชาธิปไตยที่ครูสอนทั้งคาบคือการปกครองที่ถือเสียงข้างมากทั้งการเลือกตั้งหรือการตกลงใดๆก็แล้วแต่ยึดถือประชาธิปไตยเป็นใหญ่
ประธานนักเรียนผู้ใหญ่บ้านสสที่เราเลือกกันมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองทุกคนมีสิทธิ์เลือกด้วยความชอบธรรมบทสรุปออกมาก็ยอมรับร่วมกัน
ในหนึ่งชุมชนก็มีหลายๆชีวิตก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีหลายความคิดเพราะความคิดคนมันย่อมมีความแตกต่างให้ประชาธิปไตยเป็นเหมือนแสงสว่าง
ผมไม่เห็นด้วยกับคุณคุณไม่เห็นด้วยกับผมเราก็ควรพูดคุยกันด้วยเหตุผลการใช้กำลังมันคงไม่ใช่ทางออกให้ประชาธิปไตยมันเป็นเหมือนคำตอบ
ให้มันเป็นเรื่องราวของทุกช่วงวัยเพราะว่าวันเวลามันจะเลยล่วงไปมาร่วมกันส่งต่อสังคมที่ดีประชาธิปไตยที่มีทุกคนมีมันที่ใจ
คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุรัฐสภา กับรายการ เปิดประตูสู่กกต ดำเนินรายการโดยนันประภัสเฉลิมสิงห์หิรัญ
และในช่วงนี้ยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะกับรายการเปิดประตูสู่กกต.กับโฟนนันประภัสนะคะคุณฟังคะในช่วงนี้อยากจะให้คุณฟังได้มารับฟังกันอีกนะคะนอกเหนือจากในระดับประถมประถมศึกษาแล้วเราก็ยังมีในระดับมัธยมศึกษาด้วยนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นผลงานในหัวข้อเปิดสวิตช์พลเมืองรุ่นใหม่ใส่ใจประชาธิปไตยเป็นการประกวดคลิปประชาสัมพันธ์นะคะก็มีสองระดับด้วยกันระดับของมัธยมศึกษาเนี่ยเป็นผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะชื่อผลงานว่าอย่าเพิ่งเบื่อเป็นผลงานที่มาจากโรงเรียนวัฒนานครจากจังหวัดสระแก้วค่ะซึ่งเราได้รับเกียรติจากน้องซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มสภานักเรียนเป็นนักศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าจากโรงเรียนวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะคะน้องนิสารัตน์สิงห์ใสอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โฟนแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ต้องยินดีก่อนเลยนะคะกับโรงเรียนวัฒนานครจังหวัดสระแก้วค่ะแล้วก็น้องนิสารัตน์รวมไปถึงเพื่อนๆที่อยู่ในทีมด้วยนะคะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในเรื่องของการประกวดคลิปประชาสัมพันธ์หัวข้อเปิดสวิตช์พลเมืองรุ่นใหม่ใส่ใจประชาธิปไตยนะคะไม่ทราบว่าอันนี้ถามความรู้สึกกันก่อนละกันกับการส่งงานเข้าประกวดและได้รับรางวัลเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหก็ หนูและเพื่อนๆนะคะ รู้สึกดีใจตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ก็ตอนประกาศผลรางวัลนะคะ
อืม
ก็ตกใจอยู่เหมือนกันค่ะสำหรับผลงานนี้นะคะ พวกเราทุกคนตั้งใจทำเต็มที่เลยค่ะ ผลที่ได้ก็เกินคาดมากๆค่ะ แล้วก็ภูมิใจสุดๆค่ะ
ค่ะ นอกจากคนเดียว คนเดียวที่มาเป็นตัวแทนในการสัมภาษณ์แล้ว ถามถึงทีมงานกันหน่อยแล้วกัน กลุ่มที่มาช่วยกันทำคลิปประกวดนี่ มีกันกี่คนคะ มีใครบ้าง แต่ละคนทำหน้าที่อะไรยังไง เอาเท่าที่แจกแจงได้แล้วกัน เอามาเลยค่ะ มีใครบ้างคะ
เพื่อนๆทีมงานแล้วก็นักแสดงนะคะ รวมกันทั้งหมด สิบ คนค่ะ แล้วก็จะมีครูที่ปรึกษาสองท่านค่ะ ซึ่งสำหรับหน้าที่การทำงานนะคะ จะแบ่งออกเป็นตากล้องที่เป็นเพื่อนผู้ชายสองคนค่ะ
ค่ะ
นักแสดงหลักสี่คน ประกอบไปด้วยม.ปลายสามคนม.ต้นหนึ่งคน แล้วก็จะมีเพื่อนที่ทำงานเบื้องหลังค่ะ สี่คนแบ่งออกเป็นตัดต่อสองคน ทำหน้าที่ประกอบฉากอีกสองคนค่ะ แต่ว่าโดยปกติแล้วนะคะ พวกเราทุกคนก็จะช่วยกันทำงานหมดค่ะ เช่น เวลาตัดต่อพวกเราในทีมก็จะมาช่วยกันคัดภาพ คัดซีนเด็ดๆ แล้วก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันทุกคนทุกฝ่ายค่ะ
ค่ะ เนื่องจากว่าเรื่องของการเลือกตั้งเนาะ จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของประชาธิปไตย บางทีใครๆก็บอกว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ จริงๆแล้วเด็กๆก็เข้ามามีส่วนร่วมได้ เพราะฉะนั้นแนวคิดที่เราเอามาทำคลิปประชาสัมพันธ์ในภายใต้หัวข้อเรื่องว่าอย่าเพิ่งเบื่อนี่เราเอามาจากไหนยังไงคะเนี่ย
สำหรับแนวคิดนะคะ พวกหนู หนูและเพื่อนๆนะคะ มีแนวคิดว่าการเมืองนั้นนะคะเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของพลเมืองทุกคน ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม แต่ว่าผู้คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะในชนบทนะคะ เมื่อเราเอ่ยถึงเรื่องการเมือง หลายคนก็แสดงออกถึงความเบื่อหน่าย ไม่น่าสนใจ แล้วก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยว ก็เลยไม่ใส่ใจออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ทั้งการเลือกตั้งระดับประเทศการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นหรือว่าชุมชนค่ะ โดยจริงๆแล้วนะคะ การเมืองนั้นอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำ ค่าไฟ การจัดการศึกษาให้มีคุณภาพเป็นต้นค่ะ ด้วยแนวคิดพวกนี้นะคะ พวกเราก็เลยนำไปสร้างคลิปวิดีทัศน์ประชาสัมพันธ์ถึงความสำคัญของการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง หรือการมีส่วนร่วมในการใช้อำนาจค่ะ สำหรับชื่อผลงานอย่าเพิ่งเบื่อของพวกเรานะคะ ก็ถือเป็นการเตือนใจพวกเราทุกๆคนในเรื่องการเมืองว่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ
เออค่ะ ปกติแล้วเนี่ยน้องๆวัยใสขนาดนี้เนี่ยความสนใจต่อเรื่องการเมืองการปกครองไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่เลย และในมุมของหนูล่ะคะ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครองตรงนี้มากน้อยแค่ไหนและมีและคิดว่ามันมีความสำคัญกับตัวเราอย่างไรคะ
หนูคิดว่ามันสำหรับหนูหนูก็อาจจะรู้ยังไม่ได้เยอะมากแต่สำหรับเรื่องเรียนก็มีศึกษามาบ้างค่ะส่วนความสำคัญนะคะหนูคิดว่ามันมีความสำคัญคือเพื่อสร้างความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะโดยพลเมืองเนี่ยพลเมืองก็คือกำลังของเมืองหรือว่าเป็นกำลังของประเทศค่ะรวมไปถึงจะทำให้เรามีสำนึกพลเมืองที่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีและก็ปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องเหมาะสมภายใต้กฎกติกาที่กำหนดค่ะซึ่งมันยังรวมไปถึงการยอมรับในความแตกต่างและก็เคารพสิทธิของผู้อื่นในสังคมอีกด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วใน ในฐานะที่เราเป็นเยาวชนเนี่ยนะคะ เรามองว่ากระบวนการการมีส่วนร่วมในเรื่องของการเมืองการปกครองเนี่ยสำคัญมากน้อยแค่ไหนอะคะ
หนูคิดว่ามันก็มีความสำคัญมากนะคะแต่ว่าสำหรับเยาวชนอย่างหนูในวัยเรียนก็อาจจะสามารถเป็นพลเมืองที่ดีได้โดยการเริ่มต้นจากจุดเล็กๆเช่นตั้งใจเรียนการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดการทำความดีเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่หรือว่าเป็นคนดีของสังคมค่ะซึ่งการเป็นพลเมืองที่ดีก็เริ่มได้ตั้งแต่วัยเด็กและเยาวชนตัวหนูเองนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆเยาวชนทุกคนนะคะมาร่วมกันสร้างประเทศที่ดีโดยการเริ่มต้นเป็นพลเมืองที่ดีรู้จักหน้าที่ตนเองแล้วก็ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดเหมาะสมกับวัยค่ะ
โอ้ เยี่ยมมากเลยค่ะ คราวนี้ถามแถมนิดหนึ่งแล้วกัน เนื่องจากบอกว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มสภานักเรียน สภานักเรียนเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างเหรอคะ
ภายในโรงเรียนนะคะเราก็จะมีการแบ่งหน้าที่ของแต่ละฝ่ายค่ะจะเป็นฝ่ายปกครองฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายอำนวยความสะดวกแล้วก็ฝ่ายกิจกรรมค่ะ
อืม
ซึ่งที่จะเห็นเราทำหน้าที่ในทุกทุกๆวันทุกๆเช้านะคะก็คือฝ่ายประชาสัมพันธ์เป็นผู้นำทุกคนในโรงเรียนในการทำกิจกรรมหน้าเสาธงตอนเช้าแล้วก็มีเกี่ยวกับตรวจระเบียบเครื่องแต่งกายอะไรต่างๆภายในโรงเรียนค่ะ
อืม ค่ะ นี่มันเป็นก้าวแรกนะคะสำหรับการร่วม เขาเรียกว่ามีส่วนร่วมในการทำงานนะ มันก็เป็น มันเป็นก้าวแรกในการที่จะทำงานกันเป็นกลุ่มก้อน เป็นสภานักเรียน ทำงานร่วมกับคนอื่น เพราะว่าต่อไปในอนาคต อย่างที่พี่โฟนอยู่ที่รัฐสภาเนี่ย เราก็มีสภาสองสภาเนาะ ก็คือสภาผู้แทนราษฎรกับวุฒิสภา ต่อไปในอนาคตก็ไม่แน่ว่าน้องนิสารัตน์อาจจะมาเป็นหนึ่งในสมาชิกก็ได้ อนาคตเราก็ยังก็คอยติดตามกันดูต่อไปนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ หัวหน้ากลุ่มสภานักเรียนนะคะ น้องนิสารัตน์สิงห์ใสค่ะ ผู้ที่คว้ารางวัลนะคะ ในระดับมัธยมศึกษากับหัวข้อ เปิดสวิตช์พลเมืองรุ่นใหม่ใส่ใจประชาธิปไตยเป็นคลิปประชาสัมพันธ์ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณน้องค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวนะคะของการประกวดคลิปประชาสัมพันธ์ภายใต้หัวข้อเปิดสวิตช์พลเมืองรุ่นใหม่ใส่ใจประชาธิปไตยซึ่งก็จะเห็นความร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะทั้งในระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาก้าวแรกของเยาวชนคนไทยของเรานะคะต่อไปในอนาคตก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นพลเมืองที่ดีต่อไปแน่ๆเลยนะคะแล้ววันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะเปิดประตูสู่กกต.กับฝนณัฐประภัสเฉลิมสินหิรัญจะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อ้าวแม่กี่โมงแล้วทำไมยังไม่ไปเลือกตั้งอีก
โอ๊ยไม่ไปหรอกเสียเวลาเอฟของ
โอ้คนไทยปะเนี่ยทำไมไม่ไปเลือกตั้ง
น่าเบื่อจะตาย
อย่าเพิ่งเบื่อเพราะการเมืองเป็นเรื่องของคนทุกคน และการเมืองยังเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวัน เช่น น้ำ ไฟ
คุณภาพน้ำ คุณภาพไฟ
การศึกษา
คุณภาพการศึกษาและความเสมอภาคทางการศึกษา
การรักษาพยาบาล
ได้รับการคุ้มครองสิทธิการรักษาพยาบาลจากรัฐบาล
รายได้
ค่าแรงขั้นต่ำ
และการเดินทาง
สภาพการจราจรและบริการขนส่งสาธารณะ
และนี่เป็นเพียงตัวอย่างที่การเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นออกไปเลือกตั้งกันเถอะค่ะ
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ
เข้าใจไหม ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ไปแล้ว
เปิดสวิตช์พลเมืองรุ่นใหม่ ใส่ใจพัฒนาประชาธิปไตย ไม่ว่าการเลือกตั้งระดับใด ชวนกันไปใช้สิทธิ์ออกเสียง
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ
เมื่อมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถหาคำตอบได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ คณะกรรมการการเลือกตั้ง พร้อมอำนวยความสะดวก ส่งตรงข้อมูลให้ถึงมือประชาชน ก่อนออกไปใช้สิทธิ์กันนะคะ ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เปิดให้บริการสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการติดต่อสอบถามข้อมูลการเลือกตั้งและข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อรองรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา และส่งเสริมการเป็นพลเมือง โดยเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับประชาชนที่ต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับข้อกฎหมาย ระเบียบ และแนวทางปฏิบัติต่างๆ ที่ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านให้ข้อมูลนั้น ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจะดำเนินการแจ้งข้อมูลให้ทราบในวันถัดไป ทางหมายเลขโทรศัพท์ที่ได้แจ้งไว้ นอกจากนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ยังได้เพิ่มช่องทางบริการตอบข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่าน Facebook Fanpage สายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ รู้จริงเรื่องเลือกตั้ง และเว็บไซต์ รู้ก่อนเลือกตั้ง ดอท คอม ให้ประชาชนได้เข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเมืองพัทยา นายกเมืองพัทยา สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เพื่อให้แน่ใจได้ว่าทุกคำถามมีคำตอบ ทุกคำตอบเราติดตามด้วยความใส่ใจ ก่อนออกไปใช้สิทธิ์เลือกผู้แทนที่ดี มีความสามารถมาพัฒนาท้องถิ่นของเราต่อไปนะคะ
ติดตามรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาครับ